นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 1046 ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนับสนุนเราในทุกๆช่องทางขอบคุณ100 บาทนะครับจากกสิกรไทยด้วยที่โดเนทเข้ามาเนาะเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ภาพเปิดมานะครับสถานที่ที่เป็น ทะเลอันมืดมิดนะครับตอนนี้ มันถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์แบบในฝากฝั่งของยูช้างหลงนะครับศิษย์ลำดับ2แห่งจินทินซานกับยอดฝีมือจากดินแดนดอกบัวดำอย่างซูเหิงที่กำลังติดอยู่ในพันธนาการนะครับพวกเขาทั้งคู่ถูกแช่แข็ง ยูช้างหลงนะครับพยายามที่จะ ทำให้ตัวเองหลุดพ้นออกจากพันธนาการนี้ซูเหิงก็ได้พูดขึ้นเจ้ามันเสียสติไปแล้วเจ้ามันบ้า เสียสติอะไรกันยูช้างหลงถามกลับซูเหิงโต้กลับในทันทีเจ้าพยายามที่จะสร้างพลังอวตารวังวนพันแดนพยายามที่จะใช้พลังผังก่อเกิดในสภาพแบบนั้นเนี่ยนะเฮ้อเจ้าน่ะไม่มีวังก่อเกิดด้วยซ้ำเจ้าจะไปสร้างพลังอวตารวังวนพันแดนจะไปใช้งานผังก่อเกิดได้ยังไงกันไอ้งั่ง ยู่ฉางหลงยิ้มอย่างเยือกเย็นในโลกใบนี้เต็มไปด้วยเส้นทางอีกมากมายถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ามันไม่มีซูเหิงไม่ได้ใส่ใจอะไรกับคำพูดไร้สาระของยู่ฉางหลงมากนักเสียสติเจ้าน่ะมันร้นหาที่เลวยู่ฉางหลงไม่ได้ยี่ระนะครับหากข้าต้องตายจริงมันไม่ดีกับเจ้ามากกว่าหรือไงกัน มันก็คงจะดีกว่านี้แน่ถ้าหากข้ามีโอกาสได้ลงมือกุดหัวเจ้าด้วยตัวเองการที่ซูเหิงชายผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนไม่อาจเอาชนะผู้มีพลังอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีดอกบัว10 กลีบได้ถือเป็นเรื่องน่าอับอายมันถือเป็นความอัปยศ อันสูงสุดแต่น่าเสียดายเจ้าดันพลาดโอกาสนั้นไปแล้วการที่เจ้ารอดชีวิตมาได้ถือว่าโชคดีมากแล้วอยู่ช้างหลงตอบกลับอย่างเฉยเมยซูเหิงที่ได้ฟังก็หัวเราะเยาะน้ำเสียงของเจ้าดูเหมือนจะไร้ความมั่นใจนะเจ้ามันก็แค่คนยิงพยองจองหองการฝึกฝนเป็น ผลมาจากการทดลองหลายครั้งต่อหลายครั้งของเหล่ายอดฝีมือในสมัยโบราณพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลวมากมายก็เพื่อที่จะสร้างเส้นทางการฝึกฝนในปัจจุบันขึ้นจริงอยู่ที่ในโลกนี้เต็มไปด้วยเส้นทางการฝึกฝนอีกมากมายหลายรูปแบบแต่เจ้าจะแน่ใจได้ไงว่าเส้นทางที่เจ้าเลือกนั้นถูกต้องข้ารู้ข้ารู้ดีเจ้าจะบอกว่าไม่ลองก็ไม่รู้สินะเฮ้อเฮ้อซูเหิงยังคงพูดต่อความเข้าใจที่เจ้ามีต่อการฝึกฝนนั้นตื้นเขินมากน้ำแข็งนี้ถือเป็นบททดสอบ พลังผังก่อเกิดจากธรรมชาติบททดสอบผังก่อเกิดงั้นเหรออยู่ช้างหลงที่ได้ฟังก็สับสนเขาเลือกที่จะฝึกฝนตัวเองไปในเส้นทางที่ไม่เคยมีใครคิดฝึกฝนมาก่อนนับตั้งแต่ที่ตัวเขาตัดดอกบัวทองคำไปอนาคตของยู่ช้างหลงที่ถูกกำหนดนั้นมันก็แตกต่างจากทุกคนนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เมื่อยู่ชางหลงนะครับทำท่าทีสับสนซูเหิงก็พูดต่อ เมื่อใครก็แล้วแต่ใช้พลังผังก่อเกิดได้ถึง6ผังคนคนนั้นจะต้องผ่านบททดสอบผังก่อเกิด มันเป็นการทดสอบด้วยพลังผังก่อเกิดทั้ง6หากผ่านการทดสอบมาได้พลังผังก่อเกิดทั้ง6จะผสานหลอมรวมเข้ากัน มันจะก่อให้เกิดความสามารถใหม่ขึ้น ความสามารถที่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา ซูเหิงพูดต่อเพื่อที่จะผ่านบททดสอบผังก่อเกิด พวกเราเหล่าผู้ฝึกยุทธจำเป็นต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายสุดขั้วทั้งดินแดนที่เหน็บหนาวจนไม่อาจที่จะใช้ชีวิตได้ ดินแดนที่ร้อนดังเปลวเพลิงที่กำลังแผดเผาทุกสิ่งอย่าง ดินแดนที่มีสายลมรุนแรงพร้อมกับฉีกกระชากพร้อมที่จะฉีกกระชากทุกสิ่งอย่างราวกับคมมีดหนทางที่ใช้ผ่านการทดสอบเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอันไม่อาจที่จะยังถึงสถานที่ที่เลวร้ายนั้นเหมาะสม มากที่สุดจะเป็นสถานที่ที่ธรรมชาติเป็นผู้สรรสร้าง หลายคนถึงกับเดินทางไปยังดินแดนที่ไม่รู้จักเพื่อตามหาสภาพแวดล้อมอันเลวร้าย แต่น่าเสียดายไม่เคยมีใครเดินทางกลับมาได้ และที่นี่ถ้ำแม่น้ำสีดำนี่เองก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมเช่นกัน หลังจากต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจากสภาพอากาศอันโหดร้ายจุดตันเทียนจุดลมปราณของคนนั้นจะถูกพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มันทำให้การประสานพลังผังก่อเกิดทั้งหมดเข้าไว้ด้วยกันอย่างง่ายดายมากขึ้น ผู้ฝึกยุทธหลายคนไม่อาจผ่านบททดสอบพลังผังก่อเกิดในครั้งแรกได้ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมแพ้ หากเจ้าเคยเดินทางไปยังดินแดนดอกบัวดำมาก่อน เจ้าคงสังเกตเห็นที่นั่นนะมีผู้ฝึกยุทธที่มีพลังผังก่อเกิดมากกว่า6ผังเพียงแค่หยิบมือ <coughs> ยู่ชางหลงได้ฟังอธิบายตอบกลับอย่างใจเย็น <coughs> ไม่แปลกที่ผู้คนในดินแดนดอกบัวแดงจะเลือกเดินทางข้ามมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดมากกว่าการเดินทางผ่านถ้ำแม่น้ำสีแดงนี่ มหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดถ้ำแม่น้ำสีดำที่ถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายทางน้ำที่ทรงพลังนับไม่ถ้วนตราบใดที่พวกเรานิ่งเงียบไว้ได้พวกเราก็จะรอดตัวไปที่นี่ไม่มีแสงสว่างเพราะแบบนั้นจึงไม่มีมนุษย์คนใดเดินทางมาสิ่งที่เจ้ากำลังทำไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายหากเจ้าสร้างพลังอวตารวังวนพันแดนในตอนนี้จริง มันจะต้องดึงดูดสัตว์ร้ายมาแน่เจ้าจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยหนำซ้ำเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้มีพลังอวตาร10 กลีบเท่านั้นการสร้างอวตารพันแดนในสภาพแวดล้อมอันเลวร้ายแบบนี้คือเรื่องที่ไม่สามารถเป็นไปได้เมื่อซูเหิงเห็นยู่ชางหลงไม่คิดจะฟังคำแนะนำเขาก็ขึ้นเสียงอีกครั้งหยุดเดี๋ยวนี้ข้าบอกให้หยุด และก็เพราะเสียงที่ถูกแผ่ขยายด้วยพลังลมปราณนะครับถูกชั้นน้ำแข็งบดบังเพราะแบบนั้นยู่ชางหลงจึงไม่ถูกรบกวนอะไร เจ้ามันเสียสติไปแล้วเจ้ามันบ้าเจ้ามันบ้าซูเหิงนะครับไม่เข้าใจ สิ่งที่ยู่ชางหลงคิดจะทำ ในเวลาเดียวกันยู่ชางหลงไม่ไหวติงเขายังคงระดมพลังทั้งหมดไปที่จุดลมปราณและจุดตันเถียนต่อยู่ชางหลงใส่พลังที่รวบรวมมาได้ทั้งหมดไปที่ร่างอวตารในตอนนี้ร่างของเขาเต็มไปด้วยแสงสีทองสู่เสียงพ้องของพลังงานนะครับสะท้อนดังก้องขึ้น บางทีอาจจะเป็นเพราะยู่ชางหลงดูดซับหัวใจแห่งชีวิตจำนวนมากไปเพราะแบบนั้น ตัวเขาจึงเก็บสะสมลมปราณไว้ได้มหาศาลยู่ชางหลงไม่จำเป็นต้องใช้พลังลมปราณรอบตัวด้วยซ้ำก่อนหน้านี้ยู่ชางหลงรู้สึกแปลกนะครับเขากำลังรู้สึกว่าร่างอวตารที่มีนั้นถึงขีดจำกัดหากฝ่าขีดจำกัดที่มีไปได้แม้แต่ยู่ชางหลงเองก็ไม่อาจคาดเดาได้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นเช่นไรแต่จากสัญชาตญาณในการฝึกยุทธยู่ชางหลงได้แต่สงสัยถ้าหากตัวเขาสามารถฝ่าขีดจำกัดที่มีไปได้นั้นตัวเขาจะไปถึงพลังอวตารวังวนพันแดนจะสามารถสร้างอวตารวังวนพันแดนได้หรือเปล่านะ ยู่ฉางหลงยังคงตั้งใจแน่วแน่ต่อไปไม่ว่าซูหงนั้นจะเป็นหรือตายสุดท้ายมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเขาในความเป็นจริงแล้วการดึงดูดสัตว์ร้ายก็ไม่ใช่เรื่องแย่ไปซะทีเดียวหากสัตว์ร้ายมารวมตัวกันจริงยู่ฉางหลงก็จะใช้พวกมัน เพื่อการปลดปล่อยตัวเองจากชั้นน้ำแข็งตรงหน้ายู่ฉางหลงยังคงโคจรพลังนะครับไปที่จุดตันเทียนจุดลมปราณต่อไปเขาส่งพลังไปยังอวตารที่มีก่อนที่จะส่งพลังที่เหลือกลับไปยังจุดตันเทียนอีกครั้งพลังงานจากหัวใจแห่งชีวิตทั้ง7ดวงที่ยู่ฉางหลงเคยได้ดูดซับไว้ในอดีตก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันไว้ ที่เขาเคยดูดกลืนนะครับมีไว้ เพื่อการนี้มันมีส่วนสำคัญในการโคจรพลังในครั้งนี้มาก ถ้าหากยู่ฉางหลงไม่เคยดูดกลืนนะครับดูดซับพลังหัวใจแห่งชีวิตหากเขาไม่มีพลังลมปราณและพลังชีวิตส่วนนั้นที่มากพอไม่มีทางเลยที่ยู่ฉางหลงจะสามารถเอาชนะสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายแบบนี้รอบตัวนี้ได้เวลายังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ ทั้งยู่ชางหลงและซูเหิงไม่รู้ว่าเวลานั้นผ่านไปนานแค่ไหนมันยาวนานราวกับพวกเขานั้นต้องทนอยู่ที่นี่นับร้อยปียู่ชางหลงไม่รู้วันเวลาลู่โจใช้พลังแห่งการมองตรวจสอบเขามาโดยตลอดสิ่งที่เขาเห็นมีเพียงแค่แสงสีทองเบาบางเท่านั้นลี่เซียวหมู่ผู้พิทักษ์แห่งศาลาลอยฟ้าผู้พิทักษ์แห่งศาลาปีศาจลอยฟ้าจินทิงซานเย่เทียนซินและสมาชิกคนอื่นต่างก็เดินทางไปยังคูสวรรค์เพื่อออกตามหายู่ชางหลงมาโดยตลอดพวกเขาระดมผู้ฝึกยุทธจากดินแดนดอกบัวทองคำเพื่อออกค้นหาในครั้งนี้ด้วยน่าเสียดายไม่มีใครพบอะไร หุบเหวที่คูสวรรค์ลึกเกินไปหากพวกเขาไม่ระวังมากพอตัวพวกเขาเองจะพลัดหลงได้เช่นกันทุกคนต่างก็ออกค้นหาอย่างระมัดระวังไม่มีใครกล้าทำอะไรโดยประมาท เย่เทียนซินได้แจ้งเรื่องนี้กับสืออูหยานะครับสืออูหยาได้แนะนำให้ผู้ยุทธทุกคนนำเครื่องรางที่มีติดตัวมาให้มากที่สุด หากพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายทางน้ำจริงไม่มีทางเลยนอกจากที่พวกเขานั้นต้องล่าถอยศาลาจินถิงซานยังคงออกค้นหายู่ฉางหลงต่อไปในทำนองเดียวกันนั้นเองยู่ฉางหลงก็ไม่หยุดการฝึกฝนเขาไม่เคยลดละความพยายาม ซูเหิงที่ส่งเสียงนะครับตะโกนอยู่นานเลือกที่จะยอมแพ้ไปในที่สุดเขาค่อยๆระดมพลังลมปราณที่มีนะครับให้มันกลายเป็นก้อนพลังงานซูเหิงพยายามทำลายก้อนน้ำแข็งแทนเหลือจะเชื่อนะครับ สัตว์ร้ายที่เป็นเจ้าทะเลที่โจมตียู่ฉางหลงและ ซูเหิง คือจะบอกว่ามันโจมตีโดยไม่ตั้งใจก็นั่นแหละครับด้วยซ้ำไปเนาะแต่ตอนนี้นะครับแม้เวลาผ่านมาแล้วเนิ่นนานสุดยอด นักดาบผู้ปราดเปรื่องสุดยอดนักดาบเจ้าของฉายาดาบปีศาจยู่ฉางหลงรวมไปถึงผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง5นะครับอย่างซูเหิงยังไม่สามารถละลายชั้นน้ำแข็งที่แช่แข็งตัวพวกเขาได้ไอสัตว์ร้ายตัวนี้นะครับมันต้องแข็งแกร่งมากขนาดไหนนะครับคิดว่าการแช่แข็งของมันน่าจะรุนแรงยิ่งกว่าอุณหภูมิศูนย์สัมบูรณ์ของไข่มุกวิญญาณทะเลเสียอีกก็นั่นแหละครับ และใช่วันเวลาเหตุการณ์เดิมยังคง วันเวลาเหตุการณ์เดิมยังคงกดขึ้นมาซ้ำวนเวียนไปมันผ่านเวลาที่ดูเหมือนจะยาวนานจนไร้ที่สิ้นสุดทั้งคู่ต่างก็เหนื่อยล้าไปทั้งกายและใจและในตอนนั้นเอง ซู เหิงที่ผ่านวันเวลามาอย่างยาวนานมือลอยนะครับเขาได้ยินเสียงเหลือบมองไปที่ยู่ฉางหลงเขาเห็นวงแหวนสีทองจากบนหัวของยู่ฉางหลงมันกำลังเคลื่อนตัวไปยังใต้เท้านี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่กันพลังวงแหวนทำลายน้ำแข็งไม่ได้แน่เปล่าประโยชน์ไอ้งั่ง หลังจากสังเกตไปได้ชั่วครู่ในที่สุดจูเหิงนะครับก็สนักอะไรได้ ดวงตาของเขาเบิกกว้าง นี่เจ้าซูเหิงหัวเราะเยาะเขาหัวเราะนะครับไปได้สักพักพูดต่อ นี่เจ้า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 กำลังใช้วิธีการ เดียวกันกับ นี่เจ้ากำลังใช้วิธีการเดียวกันกับวิธีการปลิกีเพื่อสร้างอวตารวังวนพันแดนงั้นเหรอหลังจากพูดจบซูเหิงก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งสิ่งที่เขาเห็นไม่ต่างอะไรกับเรื่องที่น่าขันที่สุดในโลกล่า ในฐานะตัวเขาเป็นผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้งห้าแม้ว่าตัวเขาต้องเผชิญหน้ากับความหนาวเหน็บจนรู้สึกไม่สบายตัวก็ตามทีแต่ตัวเขารู้ดีว่าสิ่งที่ยู่ฉางหลงทำมันเปล่าประโยชน์ พลังจุดลมปราณจุดตันเถียนของเขาหยุดนิ่งดูเหมือน กับจุดลมปราณที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งยู่ฉางหลงรู้สึกตัวไม่ต่างกันนะครับแต่ความรู้สึกหนักที่ตัวเขาได้รับสูงไปกว่าซูเหิงมากยังไงซะตัวเขาก็เป็นเพียงแค่ผู้มีพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีเท่านั้นมันไม่แปลกอะไรเลยที่อวตารของเขานั้นจะต้านทานความหนาวเหน็บได้ด้อยกว่าร่างอวตารของซูเหิงมากผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนสามารถใช้ผังก่อเกิดต้านทานความหนาวเหน็บและความร้อนที่ต้องเผชิญได้ มีผู้ฝึกยุทธหลายคนเป็นเหมือนกับลู่โจวพวกเขาสามารถ มีความพิเศษที่ได้รับ หัว พวกเขานะครับ มีหลายคนที่เหมือนกับลู่โจนะครับพวกเขามีความสามารถพิเศษที่ได้รับมาจากหัวใจผังก่อเกิดของสัตว์ร้ายพลังที่ทำให้ตัวเองต้านทานความร้อนหรือต้านทานความหนาวเหน็บได้นั่นเองแม้ว่ายู่ฉางหลงจะดูดซับหัวใจชีวิตไปถึง7ดวงก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่มีหัวใจดวงไหนเลยนะครับใน7ดวงนั้นที่มีความสามารถในการต้านทานความเหน็บหนาวได้ดูเหมือนนี่จะเป็นประสงค์ของสวงสวรรค์ยู่ฉางหลงทำได้เพียงแค่พึ่งพาความมุ่งมั่นและความอดทนของตัวเองอยู่หรือตายขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วสู่ วงแหวนสีทองยังคงเคลื่อนไหวแม้แต่ยู่ฉางหลงเองก็ไม่รู้นะครับเขาที่ไม่รู้เช่นกันว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันเปล่าประโยชน์มากน้อยแค่ไหนหรือมันจะมีประโยชน์มากแค่ไหนแต่สัญชาตญาณที่ตัวเขามีผลักดันให้เขาต้องทำแบบนี้และทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จ ในตอนนั้นเองผมและคิ้วที่เคยเป็นสีดำของยู่ฉางหลงเริ่มกลายเป็นสีขุ่นนะครับ ริมฝีปากและฟันของเขาถูกแช่แข็งมีเพียงพลังสีทองและกำลังใจเท่านั้นที่ช่วยให้เขานั้นนะครับ มีชีวิตรอดมาได้เอาง่ายๆนะครับถ้าหมดกำลังใจป่านนี้นะครับเป็นคนอื่นเนี่ยตายไปนานแล้วซูเหิงถอนหายใจน่าเสียดายจริงๆที่ข้าสังหารเจ้าด้วยตัวเองไม่ได้จงจากไปอย่างสงบเถอะพ่อหนุ่ม จากสัญชาตญาณในฐานะผู้มีพลังพันแดนนะครับเขาคิดว่ายู่ฉางหลงคงไม่อาจเอาชีวิตรอดไปได้แน่เขาสัมผัสได้ถึงพลังของยู่ฉางหลงนะครับพลังชีวิตของยู่ฉางหลงที่อ่อนแรงลงเต็มที่ความปั่นป่วนของพลังที่ยู่ฉางหลงมีก็เริ่มจางหายไปแล้วเช่นกันเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมอันสุดแสนจะโหดร้ายสุดขั้วแบบนี้การที่ผู้มีพลังอวตารร้อยวิถีจะทนอยู่ได้ไปตลอดถือเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรก แกลกแกลกแกลก และแล้วเสียงที่แตกต่างนะครับไปจากเดิมดังขึ้น ซูเหิงได้ยินนะครับเสียงไม่คุ้นหูก็หัวใจเต้นแรงตุบตับตุบตับ ใช่แล้วมันเป็นเสียงน้ำแข็งที่กำลังเกิดรอยแตกนั่นเองซูเหิงรู้สึกดีใจอย่างที่ไม่เคยเป็นแม้แต่สวรรค์ยังเข้าข้างข้าฮ่าฮ่าในที่สุดความพยายามที่ซูเหิงมีนะครับก็ได้รับผลตอบแทนพลังลมปราณทั้งหมดของเขาเอ่อล้นระเบิดออกมาจากจุดลมปราณมันกำลังพวยพุ่งออกมาก่อนที่จะก่อตัวเป็นกระบี่ซูเหิงกำลังใช้กระบี่พลังงานนะครับเจาะรอยแตกบนชั้นน้ำแข็ง พลังลมปราณจากภายนอกกำลังพวยพุ่งเข้าสู่ด้านในอย่างบ้าคลั่งตูมซูเหิงกางแขนออกอย่างอูอาพลังอวตารวังวนพันแดนสีดำปรากฏมันขยายขนาดอย่างรวดเร็วก่อนทำงานก่อนที่จะทำลายชั้นน้ำแข็งไปได้ซูเหิงที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำสีดำเหลือบไปมองยู่ชางหลงที่ใกล้ตายข้าจะสงเคราะห์เจ้าให้ไปสบายเอง ยู่ฉางหลงลืมตาขึ้นน้ำแข็งรอบตัวของเขาถูกทำลายไม่ต่างกันใบหน้าของยู่ฉางหลงมีรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นผิดแล้วล่ะเอ๋ ซู พลังอวตารนะครับ สีทองปรากฏขึ้นต่อหน้าซูเหิง ใช่ มันไม่ใช่พลังอวตารอย่างที่เคยเป็น มันเป็นพลังอวตารสีทองบริสุทธิ์ย้ำนะครับ มันเป็นพลังอวตารสีทองบริสุทธิ์ ที่ด้านหลังของมันมีวงแหวนขนาดใหญ่ มีกลีบดอกบัวทั้ง10กำลังโคจรหมุนรอบวงแหวน ซูเหิงนะครับได้แต่ขยี้ตาก่อนเหลือบมองวงแหวน ก่อนที่จะเหลือบมองวงแหวนด้านหลังอีกครั้ง บ้า นี่มันบ้าอะไรกัน11กลีบอย่างนั้นเหรอ บ้าไปแล้วนะครับ เอากับเขาสิ อยู่ฉางหลงนะครับ ได้เปิดเส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครเลือกเดิน ใช่ นั่นคือเส้นทางใหม่ของยู่ฉางหลง เส้นทางที่เขาเป็นคนค้นพบและเป็นคนกำหนดขึ้น เนื่องจากยู่ฉางหลงของเรานะครับ ตัดดอกบัวทองคำเป็นคนแรกในโลก เป็นคนแรกในเรื่องนี้นะครับ ที่ปรากฏอย่างเป็นทางการว่าต้องสูญเสียและตัดดอกบัวทองคำของตัวเองออกจากร่างกายนะครับเป็นเหตุและผลทำให้เขาไม่มีวังก่อเกิดนะครับ และไม่สามารถไปถึงขั้นพลังอวตารวังวนพันแดนได้ เพราะว่าไม่มีวังก่อเกิดนั่นเอง แต่เขากลับนะครับได้บรรลุเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ไม่เคยมีผู้ใดนะครับ ได้ลิ้มลอง เส้นทางที่อาจจะเหนือล้ำหรือ ว่านี่จะเป็นหนทางแห่งการฝึกฝนใหม่ที่ในอนาคตคนรุ่นลูกรุ่นหลานอาจจะมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หายากและเป็นตำนานยิ่งกว่าพลังอวตารวังวนพันแดนและใช่ชื่อของมันคือพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว11กลีบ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  เอากับเขาสิครับพลังอวตาร11กลีบก็มาตอนที่ยู่ฉางหลงมีพลัง10กลีบก็ว่าสุดแล้วตอนนี้ไปถึงขั้น11กลีบ ขนาดลู่โจยังเป็นผู้มีพลังอวตาร11กลีบไม่ได้เลยนะครับลู่โจ จากพลังอวตาร10กลีบก็ไปเป็นพลังอวตารวังวนพันแดนร่างอวตารสีทองบริสุทธิ์ของยู่ฉางหลงนี้พร้อมกับวงแหวนขนาดใหญ่นะครับจริงๆถ้าเป็นพลังอวตารวังวนพันแดนเนี่ยมันจะเป็นแอสโตแลบใช่ไหมครับแอสโตแลบก็คือการเคลื่อนไหวของดวงดาวนะครับที่เป็นกลุ่มการเคลื่อนที่นะครับ เป็น ผังก่อเกิดเป็น แอสโตแลบนะครับขนาดใหญ่ที่มีสัญลักษณ์การเคลื่อนไหวคล้ายๆของหมู่ดาวนะครับเป็นอะไรที่เท่ OR ดูสง่าผ่าเผยนะครับแต่ของยู่ช้างหลงเนี่ยครับเป็นวงแหวนนะครับวงแหวนขนาดใหญ่ก็คงจะอารมณ์คล้ายๆแทนที่กับผังก่อ คงจะคล้ายๆกับพลังอวตารวังวนพันแดนที่มีแอสโตแลบนะครับเพียงแต่ของ ยู่ช้างหลงที่เป็นเส้นทางใหม่จากแอสโตแลบก็เปลี่ยนเป็น วงแหวนขนาดใหญ่แทนก็คงจะเอามาใช้ป้องกันหรือโจมตีได้เหมือนกันนั่นแหละนะครับก็ถือว่าสุดมากนะครับโดยส่วนตัวผมประทับใจมากมันเป็นร่างอวตารสีทองบริสุทธิ์นะครับทองคำบริสุทธิ์ย้ำบริสุทธิ์ที่สุดเท่าที่เคยเปิดเผยมาและที่สำคัญนะครับข้อดีของพลังนี้คือมันไม่โหลไม่เหมือนใครอย่างเท่ครับเพื่อนๆมันไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับอารมณ์คือไม่โหลของคนอื่นก็แค่พลังอวตารวังวนพันแดนเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าหนทางนี้จะมีเฉพาะยู่ฉางหลงเท่านั้นหรือเปล่านะครับ ที่ไปถึงได้หรือในอนาคตนะครับอาจจะมีบางคนที่เป็นศิษย์สาวกของจินสิงซาน หรือคนใดคนหนึ่งในผู้ที่อยู่ในดินแดนหยานนะครับ ดินแดนดอกบัวทองคำที่เคยตัดดอกบัวอาจจะเลือกและมุ่งสู่หนทางนี้ที่ยู่ฉางหลงได้เป็นคนเปิดประตูนะครับ เปิดตำนานบทใหม่ อาจจะมีชูองกงนะครับ อาจจะมีโอกาสทำได้ก็เป็นไปได้ โอ้โห สุดยอดนะครับกับพลังอวตารร้อยวิถีนะครับ ดอกบัว 11 กลีบอย่างเท่ ใครจะคิดใคร โอ้ย 11 กลีบ อย่าบอกนะครับว่าเดี๋ยวในอนาคตพัฒนาไปเป็น 12 13 14 15 กลีบ มันคงสุดน่าดูเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหยุดอยู่แค่ 11 กลีบเนี่ยมันไม่พอนะครับ ผังก่อเกิดยังไปได้ตั้ง10 ผัง 12 ผัง 36 ผัง ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพลังอวตารโลกุตารกายร้อยวิถีก็ต้องเพิ่มจาก 11 เป็น 12 ได้ ไว้เจอกันครับ